ไปจากบ้านเหรอ
เจ้าหยุดมันไม่ได้หรอกไบฟรอสจะก่อตัวขึ้นจนกว่าโยธันไฮจะพินาศ
ทำไมเจ้าทำเช่นนี้
มาจากบ้าน
เพื่อพิสูจน์ให้พ่อเห็นว่าข้าคือลูกที่คู่ควร เมื่อท่านตื่นข้าจะช่วยชีวิตพ่อไว้ ข้าจะทำลายปีศาจพวกนั้นให้สิ้นซาก ข้าจะเป็นรัชทายาทที่ขึ้นครองบัลลังก์
เจ้าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกเขาไม่ได้
ทำไมล่ะ ทำไมถึงเกิดพิสมัยพวกยักษ์น้ำแข็งขึ้นมาล่ะฮะ เจ้าฆ่าพวกมันได้ด้วยมือเปล่าก็ยังได้
ข้าเปลี่ยนไปแล้ว
ข้าก็เปลี่ยนสู้กับข้าสิ ข้าไม่ได้ต้องการบัลลังก์ ข้าต้องการเพียงแค่เท่าเทียมกับเจ้า
ข้าจะไม่ต่อสู้กับน้องข้า
ข้าไม่ใช่น้องเจ้า แล้วก็ไม่เคยเป็นด้วย
โลกิเจ้าบ้าไปแล้ว
เจ้าว่าข้าบ้าเหรอฮะบ้ากันเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าบนโลกถึงทำให้เจ้าได้อ่อนปวกเปียกขนาดนี้ อย่าบอกนะว่าเป็นเพราะผู้หญิงอ่ะ อ๋อใช่จริงๆถ้าอย่างนั้น หลังจากเราเสร็จธุระ ข้าจะไปเยี่ยมนางด้วยตัวข้าเอง